ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ไฮไลท์ของเราที่จะแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็คือแนวทางของเจ้านี้นะคะ หวยคนอุตรดิตถ์นะคะ เจ้านี้นะ เรานำเสนอแทบจะทุกงวดเลยใช่ไหมคะ เจ้านี้นะคะอ่าสำหรับวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ให้มานะ แนวทางบนนะคะอ่าเด่นสี่ตัวนะคะ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ หก สามารถที่จะมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ แล้วก็เด่นสุดอยู่ที่ หก รอง สี่ นะคะ แล้วเขาให้ชุด สาม ตัวกับ สอง ตัวมาด้วยชุดเด่น สอง ตัวบนนะคะ หก หนึ่ง นะ รอง หก ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หนึ่ง แล้วก็ สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ให้ชุด สาม ตัวบนเด่นมานะคะ สาม หก หนึ่ง นะคะ รอง สี่ หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แล้วก็ สาม สี่ หนึ่ง นะคะ อ่า แล้วเขาก็ให้ชุดแนวทางล่างมานะคะ แนวทางล่าง สี่ตัวนะคะ เด่น หก เจ็ด สี่ แล้วก็ หนึ่ง มาได้ หนึ่ง ตัวนะคะ อ่า เขาให้เลขเด่นสุดมานะคะ เด่นสุดอยู่ที่ หก นะคะ รอง สี่ เช่นกันกับแนวทางบนนะคะ อ่า แล้วก็ให้ชุด สอง ตัวเด่นมานะคะ หก เก้า นะ หก เก้า นะคะ รอง หก สอง แล้วก็ หก ห้า นะคะ ให้ตัวกันมาด้วยนะคะ สี่ สอง สี่ ห้า แล้วก็ สี่ แปด นะคะ อาจจะดูยากไปนิดนึงนะคะ แต่ก็พิจารณาดูเอานะคะ อ่า แล้วเขาก็ให้ชุด สิบสอง ชุดล่างมาให้ด้วยนะคะ ก็จะมี หก สอง หก ห้า หก เก้า นะคะ เจ็ด แปด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สี่ แปด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของหวยคนอุตรดิตถ์นะคะ อ่า แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอกันได้ไหม อาจจะขนาดใหญ่ไปนิดนึงนะคะ อ่า ขอผ่านนะคะ เจ้านี้นะคะ มีแนวทางเจ้าอื่นๆมาฝากกันด้วยนะ นี่แนวแนวทางของอ่าคุณต้อยอินเตอร์นะคะ ฉบับนี้นะคะอ่ะในคลิปนี้นะคะจะมีอยู่สองฉบับนะ เป็นแนวทางเพิ่มเติมนะ เพราะว่าเรานำเสนอไปแล้วสองฉบับนะคะ รวมแล้วแนวทางของอาจารย์ต้อยอินเตอร์เนี่ยก็ มีสี่ฉบับนะคะ จะมีเพิ่มเติมมาอีกไหม ก็ยังไม่ทราบนะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมอย่างไร เราก็จะเอามาแบ่งปันกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของคุณต้อยอินเตอร์นะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับสามตัวนะคะ ก็ให้มา ห้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ ทั้งหมดสี่หางนะคะ อ่า ฉบับที่สองนะคะฉบับที่สองนี้นะเป็นแนวทางชุดสองตัวบนล่างนะคะอ่าให้มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม แล้วก็เจ็ด สามนะคะอันนี้เป็นแนวทางของคุณต้อยอินเตอร์นะคะอ่า ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะต่อมาค่ะเป็นแนวทางของดอเด็กชนนะคะสำหรับวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะให้มานะสามตัวก็จะมีหนึ่ง สาม ห้าแล้วก็สอง หก แปดนะคะหนึ่ง สาม ห้า สอง หก แปดนะสองหางนะคะแล้วก็แนวทางที่เป็นสองตัวบนล่างนะคะสาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม หนึ่งแล้วก็หก แปดนะระวังหกกลับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะระวังด้วยนะอืม ตัวนี้ก็อาจจะเป็นสอง เก้า แปดก็ได้นะคะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขเก็บตกนะคะอ่างวดวันที่ งวดวันที่สิบหก อ่าไม่ วันที่สิบหกเมษายนไม่ใช่นะคะ ไม่ออก อันนี้ก็ไม่ออกนะคะอ่าวันที่สิบหกพฤษภาจะเป็นยังไงนะคะเลขเก็บตกวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะห้า หก เก้านะคะห้า หก เก้านะมาดูกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับเลขเก็บตกนะคะเจ้านี้ก็รู้สึกว่าจะแม่นนะคะเจ้านี้เราก็นำเสนอแทบจะทุกงวดเลยนะคะเจ้านี้นะคะ อืม ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะสรุปไทยนะคะสรุปไทยวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะให้มานะแนวทางบนสำหรับคนที่ชอบวิ่งให้วิ่งศูนย์นะคะแล้วก็ให้สามตัวสองตัวมานะคะหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะส่วนแนวทางล่างนะคะให้วิ่งล่างหนึ่งนะคะ อ่า ห้า หนึ่ง สี่ตรงนี้นะคะห้า หนึ่ง สี่แล้วก็ให้สองตัวมานะคะหนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง ห้านะจะมีห้า สี่มาร่วมด้วยหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางของสรุปไทยนะอืม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะแนวทางของคุณกุหลาบขาวนะคะเจ้านี้ให้แนวทางสามตัวก็จะมีศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่แล้วก็แปด สอง สี่นะคะแล้วก็ชุดสองตัวนะคะสอง สี่ สี่ สอง เก้า สี่ สี่ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะชุดนี้รู้สึกว่าอาจจะเป็นชุดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะแต่ว่าคุณกุหลาบขาวก็เอาชุดเดิมมานะ อ่า ชุดนี้เป็นแนวทางบนล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเพิ่มเติมของ แอดสิบเก้านะคะ แอดสิบเก้านะสำหรับแนวทางของเจ้านี้เรานำเสนอไปแล้วน่าจะเป็นฉบับหนึ่งนะอ่า ฉบับนี้นะคะเป็นแนวทาง สอง ตัวล่างนะคะ เป็นแนวทางเด่น สอง ตัวล่างนะคะ ก็จะมี สาม ห้า แล้วก็สี่นะคะ สาม ห้า แล้วก็สี่ อาจจะเป็น สาม ห้า สาม สี่ หรือว่า สี่ ห้า ก็ได้ใช่ไหมคะอ่าสำหรับแนวทาง แอดสิบเก้านะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของอาจารย์พีนะคะสำหรับแนวทางของเจ้านี้เป็นแนวทางหลักสิบล่างแล้วก็เด่นล่างด้วยนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ เป็นหลักสิบล่างนะ แปด สาม แล้วก็ห้านะคะอ่า แปด สาม แล้วก็ห้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นแนวทางเด่นล่างนะคะ เด่นล่าง อ่าสามสูตรนะคะ สูตรหนึ่งเด่น เก้า สอง สี่ นะคะ แล้วก็สูตรสองนะคะ เด่น แปด เก้า ศูนย์ นะคะ สูตรสามนะ เก้า ศูนย์ แล้วก็หกนะคะ ทั้งสามสูตรนี้นะคะ ชนกันอยู่ที่เก้าใช่ไหมคะ ทั้งสามสูตรนี้นะคะ ชนกันอยู่ที่เก้าเพราะฉะนั้นนะคะอาอาจารย์พีก็จับคู่ให้มาด้วยนะคะ แปด เก้า สาม เก้า แล้วก็ห้า เก้านะคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอดาวร้ายเจ็ดสี่นะคะ เป็นแนวทางบนนะคะ เด่นบนนะคะห้ากับศูนย์นะคะ เด่นบนห้ากับศูนย์นะสำหรับแนวทางของเจ้านี้มีทั้งหมด สองฉบับนะคะ มีทั้งหมดสองฉบับนะ เด่นบนห้ากับศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางคู่คี่นะคะ เป็นแนวทางคู่คี่นะงวดนี้จะคู่หรือคี่ก็มาดูกันบอกว่าเป็นแนวทางหน่วยบนระยะสั้นนะคะ หน่วยบนระยะสั้นนะ อ่า เก้า หนึ่ง แล้วก็สามนะคะ เก้า หนึ่ง สาม นะ จะคู่หรือคี่นะคะ อ่า งวดนี้น่าจะเป็นคี่ใช่ไหมคะ เก้า หนึ่ง กับสามเนี่ย เนาะ มาดูกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับแนวทางของดาวร้ายเจ็ดสี่นะคะ สำหรับเลขดับของดาวร้ายเจ็ดสี่นะ เราได้นำเสนอไปในคลิปของยุคทับทิมทองท้ายคลิปนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของ แอดมาลีนะคะอ่า ในคลิปนี้จะมีทั้งหมด สาม ฉบับนะคะ เป็นเลขวิ่งนะคะ แล้วก็เป็นหลักหน่วย ล่าง หลักสิบล่างนะคะ ฉบับนี้นะคะเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะ เป็นเลขวิ่งบนนะสำหรับวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็ให้วิ่งบน ห้า กับ เจ็ด นะคะ แล้วแอดมารีก็จะคู่ให้มาด้วยนะคะ คู่โต๊ดบนนะคะ คู่โต๊ดบน ห้า สอง เจ็ด สอง ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า สี่ แล้วก็ เจ็ด สี่ นะคะ เห็นกันไหมคะ ตัวเล็กเนาะสำหรับเลข ที่ให้มานะคะ คู่โต๊ดบนนะ อ่า ฉบับที่สองนี้นะคะ ฉบับที่สองนะคะ เป็นแนวทางล่างนะคะ เป็นแนวทางล่างนะ หลักสิบล่างนะคะ ให้มา สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า หลักสิบล่างของแอดมารีนะคะ สาม สี่ ห้า นะ อ่า ต่อมาค่ะ ฉบับสุดท้าย ฉบับที่สามนะคะ เป็นหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างของแอดมารีนะ เจ็ด แปด เก้า นะคะ เจ็ด แปด เก้า นะ อ่า เราก็มาจับกันนะคะว่า อ่า แนวทางล่างจะเป็นยังไงนะคะ เอามาใส่กันนะ หลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างนะคะ อืม ของแอดมารีนะ จะเป็น เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หรือเปล่า <laughs> สลับกันละ จะเป็น อ่า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ใช่ไหมคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ ห้า เก้า เนาะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสลับให้ อ่า อันนี้เป็นหลักสิบ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะ อ่า แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปจับคู่กันนะคะ สำหรับแนวทางหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างของแอดมารีนะคะ อืม โอเคนะ แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะ อ่า ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันให้ทุกๆคนได้มีโชคมีลาภกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้ท่านโชคดีมีลาภทุกๆคนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ